สวัสดีค่ะอยู่กับโจค่ะมิสเตอร์เอ็มพีค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ SuperPro นะครับ
เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ กับการส่งรถนะคะ รีวิวคันนี้เนาะกับตัวนี้เป็น Mirage Active CVT สีเทาไทเทเนียมค่ะ
น้องเล็กสุดฮิตของเราอีกแล้วนะครับตัวนี้ก็สีเทาด้วยราคาอยู่ที่ 509,000 บาทนะครับผม
ใช่แล้วค่ะ ราคาย่อมเยานะคะ แล้วก็แบบโปรโมชั่นสุดคุ้มแต่งสวยจุกๆแบบนี้เลยนะคะ ตอนนี้ต้องแจ้งก่อนว่าลูกค้าเนี่ยมีสิทธิ์ครอบครัวมิตซูก็คือในครอบครัวเนี่ยมีการใช้รถมิตซูมาก่อนอยู่แล้วค่ะ
โอ้โห ก็จะได้สิทธิพิเศษเพิ่มไปด้วยนะครับแล้วก็เลยทำให้ฟรีดาวน์คันนี้ค่างวดจะอยู่ที่แค่เพียง
ค่ะ 7,308 บาทเท่านั้นค่ะ
โอ้โหนะครับแค่ 7,300 เท่านั้นเองนะครับแล้วก็ได้แต่งเต็มสวยๆทั้งคันกันแบบนี้เลยด้วยนะครับ
ใช่แล้วสวยงามมากเลยกับโปรโมชั่นของเราเนี่ยแถมแต่งในเซ็ตเนี่ยก็จะเริ่มจากไฟหน้าเลยค่ะ
นี่
โปรเจคเตอร์นะคะ ไฟซีนอนนะคะ แล้วก็มีวงแหวนล้อมรอบด้วยค่ะ
เปลี่ยนจากไฟเดิมที่เป็นตัวฮาโลเจนไฟสีส้มนะครับที่มีหลอดเล็กๆนะเป็นไฟแบบนี้สวยๆใหญ่ๆนะครับดูสบายตาเลย
ใช่แล้วค่ะขับขี่ก็ปลอดภัยในยามค่ำคืนหรือยามฝนตกนะคะ
นะครับ นะครับ
ถัดมาเนี่ยเราก็จะมีตัวสเกิร์ตรอบคันให้ทุกคันอยู่แล้วเนาะสเกิร์ตรอบคันของเราคันนี้ลูกค้าก็เลือกเป็นยี่ห้อ Sport X ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Sport X V2 นะครับนี่
ใช่ ด้านท้ายของ V2 เนี่ยจะเป็นท่อกลม 4 ท่อนะคะ ส่วนทางด้านหน้าเนี้ยก็มีไฟ daylight ให้สวยๆ แบบเรียบหรูดูดีสไตล์แบบมินิมอลหน่อยนะคะ
จะเป็น ใช่เป็นเส้นเล็กๆนะครับเดินมาเป็นรูปตัว L ขีดขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็มีตัดสีแดงด้วยนะครับนี่ทั้งคันให้เลยนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็สามารถที่จะรับหรือไม่รับตัวคลิปก็ได้นะคะ แล้วก็จริงๆอ่ะของ
นะ
Sport X เนี่ยก็มีทั้งแบบเป็นตัวดำเงาก็มีเนาะเป็นรุ่น special นะคะ
ดำเงาตัว special นะครับหรือจะตัวของไรเดอร์เราก็มีให้ลูกค้าเลือกกันเลยนะครับแบบไหนชอบก็จัดกันมานะครับ
ขับมา ใช่ ตัวสเกิร์ตรอบคันเนี่ยก็จะไปรับกับสปอยเลอร์ที่มาจากโรงงานให้อยู่แล้วด้วยนะคะ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ค่ะ
โอ้โหนะครับสวยๆเลยแน่นอนครับเปลี่ยนแล้วนะครับนี่ครับจุดที่เราต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าแน่นอนก็คือตัวล้อแม็กนี่เองนะครับจากเดิมล้อกระทะ14เนาะนี่
ใช่ค่ะใส่ จะใส่รองเท้าสวยๆแบบนี้กับแม็กซิ่ง15 สามารถเลือกแบบเลือกลายได้
โอ้โหลูกค้าอันนี้เลือกมาตัวนี้บอกเลยว่าสีดูดุมากๆเลยนะครับเป็นดำแบบดำดำล้วนเลยอะนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่
เป็นแบบเป็นซี่ที่ดูแข็งแรงเนาะดูแบบลุยๆ ดูผู้ชายหน่อยนะคะ ดูแมนๆน่ะ ดูสวยงามมาก
แล้วก็น็อตล้อนี้ลูกค้าก็ได้เลือกเป็นสีดำด้วยนะครับน็อตล้อสีดำแต่ตัวครอบดิสอันนี้ลูกค้าก็ขอแบบไม่เอา
ค่ะ ให้เข้ากับล้อ ไม่รับก็คือมันก็จะเป็นตัวดิสเบรกก็จะเป็นสีออกแนวโครเมียมของเขานะคะ
สีเงินเงิน
ของสีเขาตัวเขาเอง
สีตะกัวตะกัวหน่อยนะครับผมเนาะ
ใช่ก็สามารถแจ้งเราได้
แล้วก็แน่นอนการเปลี่ยน ใช่แล้วการเปลี่ยนล้อของเราเนี่ยเราก็ได้ ปรับช่วงล่างด้านหลังของรถให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ ก็ไม่ต้องกังวลเรื่องการเปลี่ยนเป็นล้อ 15 แล้วกลัวติดซุ้มนะคะ ของทางเราไม่มีแน่นอน เราเปลี่ยนให้ลูกค้าสามารถใช้งานได้ทันทีนะคะ
เพราะเราเน้นความปลอดภัยลูกค้าเป็นหลักด้วยนะไม่ได้เปลี่ยนเอาแบบเขาอย่าง
ไม่ได้สวยอย่างเดียวของเรา
เดี๋ยวใช่เราก็เน้นให้เอาไปใช้งานแล้วจริง
คุณภาพใช้งานได้นะคะ แล้วก็มีการรับประกันคุณภาพให้ด้วยค่ะ
แน่นอนครับแล้วนี่คือชุดแต่งแล้วอย่างอื่นที่เราติดให้ก็ยังมีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตัว
ค่ะ ฟิล์มรอบคันนะคะกันสาดข้างนะคะ
นี่
มีตัวกล้องมองภาพขนาดถอยหลังเนาะใส่เกียร์ปุ๊บขึ้นที่จอปั๊บสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยมากๆเลยค่ะ
ก็มีภาพเห็นเลยนะครับว่ามีอะไรข้างหลังนะก็ดูนิดนึงก่อนถอยหนังนิดนึงแค่นั้นเองนะครับ
ใช่ และในโปรโมชั่นฟรีดาวน์ของเรานี้นะคะ
ก็
ก็ยังฟรีค่าธรรมเนียมการจดทะเบียนด้วยแปลว่าไม่ต้องจ่ายเงินเลยจริงๆนะคะ
โอ้ โห ครบถ้วนจริงๆนะครับแต่เมื่อกี้เราพูด
ด้านนอกสวยงามแล้วเนาะ
ใช่ของแถมเรายังมีอีกนะครับยังไม่หมดนะที่พูดกันไปนะครับ
ใช่ ด้านในเราก็ต้องปรับแต่งให้สวยงามนะคะ แล้วก็ดูแบบว่าดูพรีเมียมมากๆ โดยการเปลี่ยนจากเบาะผ้านะคะ เป็นเบาะหนัง ลูกค้าเลือกเป็นสี two-tone นะคะ ก็เป็นดำตัดแดงแล้วก็แผงข้างประตูก็รับเป็นสีแดงล้วนเลยนะคะ
โอ้โห นะครับก็มาเป็นสองสีเลยเพราะจริงๆเรามีลูกค้าให้เลือกมีลายให้ลูกค้าเลือกเยอะนะครับมีสีมากกว่า9สีกันเลย
ใช
นะครับตัวนี้นะ
่แล้วก็สามารถทำแบบ two-tone นะ การทำ two-tone ก็มีหลายแบบให้เลือกด้วยนะคะ ก็มีมากกว่า 10 แบบแล้วตอนนี้ก็สามารถ สอบถามเข้ามาขอดูตัวอย่าง
มา mix and match DIY กัน
ใช่
นะ <laughs> ครับ
จับคู่สีแบบที่ชอบมาเองได้ด้วยนะคะ
โอ้โห นอกนั้นออปชันที่มากับรถก็มีอยู่แล้วทั้งไม่ว่าจอตัวนี้ก็มากับรถอยู่แล้วเนาะซึ่งรองรับได้ทั้ง
ใช่
Apple CarPlay Android Auto
ใช่ค่ะ
Bluetooth USB คือจัดครบเลยนะครับ
ครบเลยวิทยุทั่วไปด้วยนะคะ แล้วก็หน้าจอก็เป็นแบบสัมผัสทัชสกรีนด้วยนะคะ ดูแบบทันสมัยมากๆ แม้ตัวเริ่มต้นนะคะตัวเริ่มต้นของเราเนี่ยก็ยังเป็นทั้งตัว
ใช่เลย
กระจกปรับพับไฟฟ้าเนาะกระจกกดขึ้นลงไฟฟ้านะคะ
ใช่
มีกุญแจรีโมทนะคะ
พวงมาลัย power ไฟฟ้านะครับช่วยใน่การแบบไม่ต้องใช้กำลังเยอะนะ
ใช
หมุนนิดเดียวนี่มอเตอร์มันเข้ามาช่วยทำงานทำให้ไม่ต้องใช้กำลังในการหมุนพวงมาลัยเลยนะครับ
ใช่ค่ะ และนอกจากนี้ก็ยังเป็น Eco Car แท้นะคะ เครื่อง 1,200 นะคะ 3 สูบ ประหยัดน้ำมันได้สูงสุดถึง 23.3 กิโลลิตรนะคะ
โอ้โห
และยังมีรวมถึงพวกตัวปุ่มปรับเครื่องเสียง multifunction บนพวงมาลัยนะคะเพิ่มให้ดูแบบหรูหราพรีเมียมนะคะ
ก็สะดวกปลอดภัย โอ้โห
และยังมีพวกระบบช่วงล่างนะคะ ค่อนข้างดีเลยนะคะ ระบบเบรกก็มีทั้ง ABS นะคะ EBD BA ครบถ้วนนะคะ
EBD
อันนี้ก็คือถือเป็นแบบออปชันที่จริงๆ
จัดว่าคุ้ม
ถ้าเทียบจากราคาแล้วใช่กับท้องตลาดของเราเนี่ยถือว่าคุ้มค่ามากๆนะคะ
แล้วก็อีกนิดหนึ่งที่ลูกค้าคันนี้ที่สั่งเพิ่มมานิดนึงนอกจากรายการทั้งหมดก็คือตัว
เนาะ ตัวกล้องหน้าเท่านั้นนะคะ
กล้อง
เราก็ให้ราคาพิเศษราคาทุนกันเลย อันนี้ก็คือเพิ่มความมั่นใจความปลอดภัยสำหรับการขับขี่ของลูกค้าเองนะคะ
ราคาทุนกันไป ฉะนั้นลูกค้าคนไหนถ้าอยากได้เพิ่มเติมอันนี้แจ้งเราได้เพราะเราจะจัดในราคาพิเศษกันได้เลยนะครับไปซื้อที่หลังบอกเลยว่าแพงกว่านี้แน่นอน
ใช่แล้วก็ในคันนี้โปรโมชั่นพิเศษที่ลูกค้าเก่าเนี่ยลูกค้าได้รับเป็นถาดท้ายด้านหลังด้วยนะคะเอาไว้แบบ
นะครับ โอ้โห
เผื่อวางของเปียกไปจ่ายตลาดมานะ สามารถวางได้เลยนะคะ
ใส่ลูกชิ้นไม่ต้องกลัวหกนะครับ <laughs> ล้างถาดเอานะถ้าหกนะครับ
<laughs> ใช่แล้วค่ะ
ก็ใช้งานง่ายๆเนาะแล้วแน่นอนคันนี้แต่งสวยแบบนี้นะครับลูกค้าก็จะมารับรถเองที่โชว์รูมเรานี่เอง
โชว์รูมใช่แล้วค่ะตอนนี้มีเจ้าของแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่เราก็มีน้องหมีให้นะคะเป็น signature เหมือนกันนะคะ เป็นของที่ระลึกให้เช่นเดียวกัน
ครับงั้นก็
ไงเดี๋ยวเราเตรียมเซอร์ไพรส์รอลูกค้าด้วยกันนะคะไปกันเลัยค่ะ
ไปกันเลยคร บ
ค่ะตอนนี้เราก็อยู่กับคุณลูกค้าเจ้าของรถกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณสราวุธนะคะค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นไงบ้างคะรถถูกใจไหมคะ
ครับถูกใจครับสวยเลยครับ
สวยเลยเนาะชอบเลยแล้วปกติเราชอบมิตซูอยู่แล้วเหรอคะหรือว่าไงที่บ้านคือมีใช้มิตซูอยู่แล้วเนาะ
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้ก็คือถูกใจเลย
ครับผม
แล้วของแต่งทุกอย่างเนี่ยเราก็เลือกเองเนาะทั้งพวกสเกิร์ตตัวล้อเบาะหนังต่างๆก็เป็นแบบที่เราชอบ
ครับผม ใช่ครับ
พบเจอโปรโมชั่นที่เจอจากช่องทางไหนล่ะคะ
เฟซบุ๊กครับผม
อ๋อ Facebook เนาะ
ใช่ครับ
ก็คือถูกใจเลยแล้วได้คุยกับเซลล์คนอื่นบ้างไหมคะ
ใช่ครับ อืมก็มีครับผม
มีบ้างค่ะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อกับพี่คะดูตรงส่วนไหนเอ่ย
อืมเพราะโปรโมชั่นดีแล้วก็แบบได้ชุดแต่งด้วยครับผม
อ๋อก็คือได้ครบเนาะโปรโมชั่นก็ดีนะคะ
ใช่ ครับผม
ของเราเนี่ยได้ทั้งสิทธิ์ครอบครัวมิตซูด้วยคุ้มค่าเลย
ครับผม
แล้วตอนทำไฟแนนซ์นี่ยากไหมคะ
ไม่ยากเลยครับผ่านง่ายมากครับ
ผ่านงั้นไม่นานเนาะรู้ผลเลยแป๊บเดียวนะแปลว่าเครดิตดีอยู่แล้วด้วยนะคะ
ครับ ไม่นานครับครับผม
อาชีพก็โอ้แบบมั่นคงเนาะแล้วตัวนี้ไฟแนนซ์ก็ไปบริการให้ถึงที่ไหมคะ
ใช่ครับถึงที่เลยครับ
ก็สะดวกสบายเนาะแล้วก็มารับรถวันนี้เลยนะคะ ถ้าถูกใจชอบใจแบบนี้แล้วค่ะ ถ้ามีคนสนใจรถมิตซูค่ะ แนะนำซื้อกับใครดีคะ
ครับแนะนำซื้อกับพี่โจครับผม
ได้เลยนะคะ
ครับ
ยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะ ยิ่งขับยิ่งรวยนะคะ
ครับผม
ถ้าใครสนใจโปรดีๆนะคะ แล้วก็รถสวยๆแบบนี้นะคะ ก็ติดต่อได้ที่โจค่ะมิตซูเอ็มพีแล้วก็อีกช่องหนึ่งก็พี่ก๊อฟนะคะมิตซู SuperPro ค่ะ วันนี้โจกับลูกค้าลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ